วันนี้นะคะอยากจะมาคุยกับหัวข้อเรื่อง หาตัวตนไม่เจอ หาตัวเองไม่เจอ ไม่รู้ว่าชอบอะไร ไม่รู้ว่าทำอะไรดีนะคะ มาค่ะ มาขยี้ประเด็นเรื่องนี้กันดีกว่า คุณลองย้อนกลับไปนะคะ ว่าคุณเนี่ยทำอะไรบ้างนะคะ ตลอด ห้า ปี สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ ถ้าเกิดคุณโอเค อย่างเช่นนะคะ โดยเฉพาะคนที่มาอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำแค่ไม่เป็นทำงานในร้านอาหารนะคะ ก็ทำงานในร้านนวดนะคะ หรือนานๆทีจะเจอว่าโอ้ฉันทำงานในออฟฟิศนะคะ จะบอกเลยค่ะว่าคุณจะต้องลองหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าอย่างดิฉันเนี่ยทำมาประมาณ เจ็ดถึงแปด อย่างนะคะ ถึงจะรู้ว่าชอบอะไรและไม่ชอบอะไรนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณไปถามคนนะคะว่าเธอน้ำแก้วนี้มันร้อนหรือมันเย็น คนบอกว่าโอ้น่าจะเย็นโอ้ดูเหมือนน่าจะร้อนนะโอ้มีไอขึ้นมาฉันว่าร้อนแน่เลย แต่มันกลายเป็นน้ำอุ่นอะมันไม่เหมือนกันค่ะ แต่ละคนมีความชอบนะคะ ไม่เหมือนกัน แล้วตอนแรกอาจจะไม่ชอบ ตอนหลังอาจจะชอบก็ได้นะคะ อันนี้ไม่นับกับที่ว่าพอลองไปสักพักเนี่ย แล้วพอเจออะไรยากเนี่ยแล้วเลิกนะคะ อันนี้ไม่นับค่ะ เพราะถือว่าคุณเนี่ยเขาเรียกว่าเลิกก่อนที่จะจะรู้จริงนะคะ เราต้องรู้จริงก่อนว่าโอเค ฉันเคยทำอันนี้มาแล้วหนึ่งจนถึงสิบแล้ว แล้วฉันคิดว่ามันไม่ใช่ตัวตนฉัน มันไม่ใช่แค่ว่ามันไม่ใช่ว่าฉันทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ มันก็เลยไม่ใช่สิ่งที่ฉันชอบ อันนี้คนละเรื่องกันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างค่ะ ดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ตกเลขแล้วก็เกลียดเลขมากมาตั้งแต่เด็กนะคะ แต่คือตอนนั้นเนี่ยกำลังหาอยู่ว่าเฮ้ยทำไมเนี่ยฉันอยากทำอะไรที่มันไม่ใช่ทำในสปา หรือว่าร้านอาหารแล้วนะคะ ก็เลยไปถามสามีว่าเธอเธอฉันได้ข่าวว่าการเป็นพยาบาลที่นี่เนี่ยได้เงินดี เธอว่าฉันทำได้หรือเปล่า สามีบอกว่าฉันได้ข่าวมาว่ามันมันยากนะ แต่เธอจะลองก็ได้ ฉันก็เลยเป็นคนที่ชอบลอง ฉันชอบเอออยากลองอะไรใหม่ๆ ก็เลยเดินดุ่มๆไปที่โรงเรียนเลยบอกว่าเธอเธอฉันไม่เคยเรียนเลขมาก่อนเลยนะตั้งแต่จบมจบมสามนะคะ แล้วก็ฉันไม่ชอบนี้นี่นี่นี่เขาบอกว่าเธอฉันบอกไม่ได้หรอกว่าเธอจะผ่านหรือเปล่า แต่เรามีสิบวันนะคะ ที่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 จะ test ว่าเธอเนี่ยไปต่อได้หรือเปล่า เราก็เลยโอเค let's do it พอสิบวันแล้วเออมันมันกลายว่าทำได้นะคะ ก็เลยทำต่อ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือเรียนจบแล้วแล้วทำงานเนี่ยถึงรู้ว่าเออมันยากนะมันยากจริงๆนะ แต่ว่าไม่ยากเกินความตั้งใจของตัวเอง แต่ว่ามันกลายเป็นอะไรที่เป็นจริตที่ไม่ชอบแค่นั้นเองค่ะ